บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคน มาละพี่น้องลาวพัฒนาคนขอนแก่น วันจันทร์ที่ 12 มกราคม 69 FC ก็ถามกันเข้ามาหลาย ถ้าคนขอนแก่นเนาะพี่น้อง ตามคนขอนแก่นให้แน่ว่าซั่น เลขเพิ่นเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นเนาะ มื้อวันศุกร์ที่ 9เนาะพี่น้องเอาให้เบิ่งกันเริ่ม เลขบนมันออก 905เลขล่างก็09บ่แม่นหยังดอกกันเริ่ม ของคนขอนแก่นเข้าตัวคนเน้นพี่น้อง เลขวิ่งกับเขาเลขวิ่งกับเขาตัวเน้นเพราะว่าเลขวิ่งมาบนล่างเลยเด้ตัวเน้น เลขบนมันออก05นี่ เลขล่างออกกัน09นี่ เห็นบ่เลขวิ่ง ถ้าเฮารูดนี่ได้บนล่างเลยพี่น้องนี่เห็นบ่0กับ2เพิ่นเน้น0นี่ มึงในขั้นบ่ตีลังกาเนาะพี่น้องเนาะคันแม่น05 06นี่เข้าบนเข้าล่างเลย มันเลยเป็น05 09เนาะพี่น้องเอาเข้าตัวเน้น05ตรงๆได้พี่น้องเด้อคนขอนแก่น มาตามมาเบิ่งกัน ตาเพิ่นก็จับเลข คันจับสุดเต็มมันสิได้เก้าคู่เนาะของเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่จับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จับแม่นอยู่ จับ0กับ2ถือว่าแม่นอยู่พี่น้อง มาเบิ่งเลขวินเพิ่น 9 0 2 4 5 6 ชุดเต็มมันจะได้เก้าคู่ที่พี่น้องเลย วิ่งบนล่าง 2กับ9เพราะว่างวดนี้เพิ่นบ่ได้เขียนใส่กัน เพิ่นบ่ได้เขียนคืออย่างงวดที่แล้วเนาะ งวดนี้เพิ่นพิมพ์มาให้9กับ2เพิ่นบ่จับศูนย์เลยตัวนี้เพิ่นบ่เอาศูนย์ตัวนี้ เพิ่นเอา2กับ9ได้อพี่น้อง เพิ่นเน้น2ต้องเบิ่งคักๆที่พี่น้องเบิ่งบ่คัก บ่ได้เขียนผิดตลอด24 24 25 26 94 95 96 มีตัวกันพี่น้อง มีตัวกัน 92 02 งวดที่แล้วบ่มีตัวกันงวดนี้มีตัวกัน มีเลขสามตัวอยู่ชุดหนึ่ง 924เลขสามตัวมีชุดเดียว เลขสามตัว อันนี้ตัวกัน ตัวเลขกับตัวหนังสืออยู่คนละทีบ ส่วนตัวเน้น เพิ่นเน้น24 25 26ตัวนี้ เน้นติดสองหมด งวดนี้คือเน้นสามคู่งวดที่แล้วคือเน้นสอง วันจันทร์ที่2 มกราคม 69เลขวิ่น90 902 456เพิ่นให้วิ่ง2กับ2กับ9เพิ่นเน้น2 24 25 26เป็นตัวเน้น94 95 96เป็นตัวรอง อันนี้ตกกัน92แล้วก็02อยู่ในชุดวินที่เก่า ชุดเจงคือเก่า เลข3ตัวนี่ก็924ได้พี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอเอา คันมักกะจัดบ่มักกะผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณคนขอนแก่นหลายๆเอาขอให้เข้าอีกเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม